สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะวิธีการทำพริกทอดกรอบนะคะ ทำง่ายๆเลยค่ะ เชิญรับชมได้เลยนะคะ ส่วนผสมก็มีพริก มีแป้งทอดกรอบ มีงาขาว มีผงปรุงรส แล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะ เราจะมาทำการเอาเม็ดพริกข้างในออกก่อนนะคะ ใครถนัดแบบไหนก็ทำได้ตามสะดวกเลยนะคะ การเอาเม็ดพริกออก หรือใครที่อยากกินเผ็ดมากๆ ก็ไม่จำเป็นต้องเอาออกก็ได้นะคะ เราจะกรีดข้างหรือกรีดท้ายกรีดหัวก็แล้วแต่นะคะ เอาเม็ดข้างในมันออกก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะคะ แกะเม็ดออกหมดแล้ว เราจะไปทำการต้มนะคะ ใช้การต้มประมาณ 2-3 นาที หรือใครที่อยากเอาความเผ็ดออกอีกนะคะ ก็ต้มประมาณ 2 ครั้งนะคะ เทน้ำอันแรกออกแล้วก็ต้มได้อีกรอบหนึ่งนะคะ เราจะต้มในน้ำนะคะ ดูเมล็ดพริกนะคะ มันจะ มีความเป่ง นะคะ เป่งก็ราวๆประมาณสัก 2-3 นาทีนะคะ แล้วก็ ทำการ ตักออกได้เลยนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ดูว่าเม็ดมันจะตึงขึ้นแล้วนะคะ เมื่อเรา ต้มแล้วนะคะ ให้น้ำสะเด็ด เทน้ำออกนะคะ เรานำไปล้างนะคะ ล้างกับน้ำสัก2รอบนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเอาความเผ็ดออกอีก ก็ให้ต้มอีกรอบหนึ่งนะคะ เราจะล้างให้น้ำสีแดงๆจากพริกออกนะคะ สัก2รอบ หลังจากนั้นแล้วเราก็ไปผสมเครื่องปรุงกันเลยค่ะ ใส่ผงทอดกรอบลงไปนะคะ ใส่พอประมาณนะคะ ไม่เยอะนะคะ ใส่เม็ดงาแล้วแต่ชอบ ใครชอบมากชอบน้อยก็ใส่ลงไปนะคะ ผงปรุงรสนี้แล้วแต่ใครชอบหรือใครจะใส่เป็นผง ต้มยำหรือผงหม่าล่าก็ได้นะคะ ตรงนี้อ้อใส่เป็นผงปรุงรสธรรมดานะคะ เพราะว่าพริกก็ เผ็ดพอประมาณอยู่แล้วนะคะ ใส่เม็ดพริกลงไปนิดหน่อยนะคะ เคล้าให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วจัดการเอาน้ำมันใส่กระทะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ ไม่ใช้ไฟแรง เราก็นำพริกที่ คลุกแล้ว ใส่ลงไปได้เลยนะคะ เราจะสังเกตจากการเดือดของน้ำมันนะคะ ถ้าเกิดว่าน้ำมันเนี่ยเริ่มเบาลงแล้ว แสดงว่าพริกเริ่ม สุกกรอบแล้วนะคะ หรือเมล็ดพริกที่เราใส่ลงไปเนี่ย จะเปลี่ยนสีอ่อนลงนะคะ น้ำมันเนี่ยก็จะหายเดือดแล้วนะคะ แสดงว่าสุกแล้วเราก็ ตักออกได้เลยนะคะ ขออนุญาตทอดต่อจนให้เสร็จเลยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พริกทอดกรอบนะคะ รอให้เย็นสักหน่อยนึงนะคะ แล้วเราก็มาทานกันค่ะ